สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งล็อกที่ดินขาย ใครคิดจะทำที่ดินแบ่งล็อกขาย ใครคิดจะทำที่ดินจัดสรรขาย หรือใครคิดว่าจะแบ่งที่ดินที่แปลงใหญ่ของเราขายเป็นแปลงเล็กๆ เรื่องนี้สำคัญที่สุด การแบ่งล็อกที่ดินที่ถูกต้อง การแบ่งล็อกที่ดินที่ถูกต้อง ที่ดินผืนใหญ่ เวลามาแบ่งล็อกแล้วต้องสวยทุกล็อก ต้องสวยทุกล็อก อันเนี้ยเราต้อง ต้องทำให้มันสวยทุกล็อก เราจะทำยังไงก็ได้ คิดยังไงก็ได้ เอาโฉนดเรามาเนี่ย เอามาเขียนบนกระดาษก่อนว่าเราจะทำยังไงให้สวยทุกล็อก คำนวณกว้างยาวให้สวยทุกล็อก ทำยังไงได้ให้สวยทุกล็อก อย่างเช่นที่ดินที่จะพูดเนี่ย เคยมีคนที่ทำที่ดินแบ่งขายแล้วพลาด พลาด ที่ดินของเขาว่าหน้าทะแยง หน้าทะแยงและยาวแล้วก็ไปทะแยง เขาก็แบ่งผิด เขาก็แบ่งทะแยง ปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะ ที่ดินแปลงนี้ขายไม่ได้เลย กว่าจะขายได้ก็ขายได้ถูกๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะพี่ที่ดินมันผิดรูปผิดร่างนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยจะเอาให้ดู จะยกให้ดูอืม นี่นะคะ นี่ ที่ดินหน้าทะแยง เห็นไหมคะ ที่ดินหน้าทะแยงเนี่ย หน้ามันทะแยงตามถนนเนี่ย ถนนมันทะแยง ท้ายก็ทะแยง เห็นไหมคะ ที่ดินมันทะแยง เห็นไหมคะ เจ้าของเนี่ยเขาแบ่งผิด เขาไปแบ่งทะแยง อ่ะ ทะแยง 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 ตามรูปที่ดิน ผิดนะคะผิดมาก ผิดมากๆเลย ที่ถูกต้องต้องแบ่งแบบนี้ เราแบ่งตรง ที่จะทะแยงช่างมัน แต่เราแบ่งตรง อันนี้มันก็ไม่ขี้เหร่ขายได้ อันนี้สวยมาก สวย เห็นไหมคะ ที่ถูกต้องหรือหน้าทะแยงล่าง บางคนแบ่งผิดไปแบ่งทะแยงล่างนี่ ผิดหมดเลย ต้องแบ่งแบบนี้ ตรงๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ผิด นี่ที่ถูกต้องคืออย่างนี้เก็ตนะคะ เก็ตนะคะ ใครอย่าพลาดนะคะ ถ้าพลาดเนี่ยต้องเอาโฉนดทั้งหมดเนี่ย ที่เราแบ่งแล้วเนี่ยไปรวมแล้วมาแบ่งใหม่ เห็นไหมคะ ถ้าเราแบ่งแล้ว ยังไม่เกินสามปี เราไปรวมมาแบ่งใหม่ก็ยังแบ่งไม่ได้นะคะ พลาดโอกาส ถ้าเราแบ่งผิดนะพลาดโอกาส ถ้าเราแบ่งผิดไปแล้วที่ที่เราจะขายได้ราคากับขายไม่ได้ราคา ถึงจะเข้าใจเอาไปรวมใหม่เอามาแบ่งก็ยังแบ่งไม่ได้ไม่ครบสามปีเห็นไหมคะการแบ่งที่ดินสำคัญที่สุด คลิปเนี่ยจะพูดสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งว่าที่ดินสมัยเนี้ย ที่ดินแปลงแม่แปลงใหญ่เนี่ยมันไม่สวย แต่เราจะแบ่งยังไงให้มันสวยทุกแปลง อันดับแรกเลยเราต้องรู้ความกว้าง ความยาว เราจะตัดถนนตรงไหนซ้ายขวาทิศอะไรอยู่ตรงไหนของที่ดินนะมองที่ดินไปปุ๊บ ทิศเหนือตรงไหน ตะวันออกตรงไหนตะวันตกตรงไหนทิศใต้ตรงไหนเราต้องทราบ นะคะเรา พยายามหลีกเลี่ยงการหันหน้าถนนลงทิศตะวันตก เพราะอะไรไหมคะแดดมันส่องเข้าบ้านถ้าเราหันหน้าเข้าหาถนนเนี่ยแดดมันส่องเข้าบ้านพยายามหันหน้าเข้าทิศเหนือ หรือทิศใต้ก็ได้ แต่ถนนเนี่ยเราต้องดูเลยค่ะเหนือหรือใต้เนี่ยเราต้องดูว่าถนนตรงไหนทำแล้วให้สั้นที่สุด เพราะอะไรไหมคะเราจะได้เสียที่ดินน้อย <coughs> น้อยที่สุด นะคะคลิปนี้สำคัญนะคะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะบุญนำค้าที่ดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ